ได้ประกอบกระทำแล้วขอจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งท่อทานทุนอย่ารู้สิ้นสูญนาสัพพสิทธิพระวันตุเต พรสัพพะจงประสิทธิแด่พระเด
และขอเชิญท่านจงเสด็จลงมารับเทวพรีวราวิตการกิจบวงสรวงขอปวงเทพยินดีอเนกมีสัพพะการถูกเทียนมาสุคนทชาติขออาราธนาถวยเทวาจงเสด็จมาจำนงเพื่อรวมประสิทธิประสาทพิธีเททองหล่อรูปเหมือน
โส ตินา ปีพาดบรรเลงเพลงตระนิมิตรักเหล่าเทพเทวาองค์พระเกศบดีประธานเหล่าเทวดาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
แค่ได้ชมก็มีความสุขแล้ว ขออนุญาตเซียนใหญ่ครับบันทึกภาพ นะครับบันทึกภาพ วิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ เซียนใหญ่ยังถามผมว่าคุณบิ๊กแอ๊ดคิดว่าหลวงปู่ท่านมีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ไหม ผมรีบตอบทันทีครับว่าผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แกบอกผมต่อ อีกว่า ดีดีใครมีความศรัทธาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ ท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนาอย่างไม่ต้องสงสัย ผมก็เห็นด้วยกับพี่เขานะครับ เพราะว่าผมเคยสัมภาษณ์หลายๆท่าน ที่บูชาหลวงปู่ดูนะครับทุกคนใจดีใจเย็นทำอะไรก็สำเร็จนะครับ วันนี้ผมจึงนำภาพ มาให้ทุกท่านได้ชม
โลกบาลจาตุมมหาราชผู้มียศและอำนาจดังพันนา จงตามรักษาปวงสัพพะบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้เจริญนฤโศกนฤภัยก็จะ
ณโอกาสแห่งนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกปาฏิหาริย์เป็นที่ควรแก่การสักการะบูชา เพื่อช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ผู้